遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะวันนี้นะครับเราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า A Universal Time นะครับผมนะ ก็ทาง map A Universal Time นะครับได้ทำการ remodel stand ตัวหนึ่งนะครับ ก็มีชื่อว่า The World Requiem นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้นะครับไม่สามารถหาได้นะครับ ผู้เล่นธรรมดาก็ไม่สามารถหาได้แล้วเช่นกันเนาะก็ใครที่เคยทำมาก่อนมันก็จะมีให้แหละนะก็โมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นร่างดำดำเหลืองนะครับ นี่เขา remodel ใหม่เนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็ตอนที่ผมอัดอยู่นะครับเขาเรียกนะเพิ่มอะไรเข้ามาไม่รู้ว่าเป็นซานต้านะครับไม่รู้ว่าเป็น stand หรืออะไรนะหรือเป็นอีเวนต์หรือเปล่าสักอย่างหนึ่งแหละเนาะสำหรับ stand ตัวนี้นะครับไม่สามารถหาได้อย่างที่ผมบอกไปนะบอกไปยังวะ <laughs> ไม่สามารถหาได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถเทรดได้ด้วยเช่นกันนะผมเลยต้องเอารหัสน้องเข้ามานะครับซึ่งรหัสน้องเขาเนี่ยมีตัวนี้อยู่ก็เลยเอามาเนาะโอเคไหมสำหรับ passive ตัว A ครับเขาบอกว่าyou can walk in order to S for 5 วิอ๋อประมาณว่าเหมือนคุณเดินในเวลาได้ประมาณ 5 วินั่นเองนะสำหรับ passive A ของ The World Requiem นะ มีแค่ passive เดียวเท่านั้นนะครับนะ โอเคไหมมา skill ตัว E ครับ จะเป็น skill ต่อยรัวนั่นเองนะ skill ตัว E มูดามูดา damage tier 10นะครับ อุ้ยต่อยนานมาก โอเค cooldown ประมาณ 2.5 วินะครับโหแดงแป๊ดเลย โอเคสำหรับตัว R ครับผมก็จะเป็นหมัด Heavy Punch นั่นเองนะครับผมนะมูด้า Heavy Blow แบบนี้เลย damage 50 ครับทำให้ผู้เล่นติด stun ด้วยนะครับ นิดนึงนะล้มแป๊บเดียวเอง ส่วนตัว T ครับผมก็จะเป็น skill ปามี่นั่นเองนะครับ แบบนี้เลย damage 32 นะครับผมนะ cooldown ไม่มีบอกด้วย <laughs> โอเค แล้วก็ skill ตัว Y ครับ ก็จะเป็น skill heal นะครับผม heal ผู้เล่นเนาะแบบนี้เลย heal 50 นะครับ heal โอเวเว่นนะ แล้วก็ BY นะครับจะเป็นการ heal ตัวเองนะครับผมแบบนี้เลย นี่ heal 50 นะครับ ถือว่าเยอะนะสำหรับ skill ตัว F ครับ ก็จะเป็นซาวารุโดโทเกียวโทมาเล่ครับ ก็จะเป็น skill หยุดเวลานั่นเองนะ ไม่รู้ว่าหยุดได้กี่วินะ ประมาณ 5 วิไหมลองสู้ โอเค 1 2 3 4 5โอ้ นับเร็วไปว่ะ เอ้า พอดีอีกต่างหาก เป็นไงล่ะโคตรแจ่ม <laughs> โอเค skill ตัว V ครับ ก็จะเป็น skill time skip นั่นเองนะ มันจะทำตาม cursor mouse ของเรานะครับ ให้เรา warp ไปจุดที่เราจะไปเนาะ โอเค อย่างเช่นผมจะ warp ไปตรงเสาไฟตรงนี้นะครับ กด V นะ จี้สุด cooldown ประมาณ 13 กว่าวินะครับ ถือว่าเยอะนะสำหรับ skill นี้นะครับ ก็สำหรับ The World Requiem นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าคลิปสั้นไปยังไงก็ขอไปด้วยละกันนะก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับ บ๊ายบายจ้า
冷凍法でな。